สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่กุดใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมมาตามเลขปู่กุดใหญ่นำกันเนาะครับท่านผู้ชม มากับแม่หมู ผ้าโชค เนาะครับ เดี๋ยว เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยด้วยครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ โอ้ปูงวดมาหนึ่งคือว่าเลขกัน คือว่าเลขเขาคักแท้
เขาแล้วศูนย์
ฮะ
สองศูนย์เก้าเนาะ เขาคนละสิบเจ็ดสิบนั่นแล้วฝันว่าปิงกัดขาเขา
เลขอันนั้นแม่ปู
เนี่ย
เลขปูคำนวณคือว่าเขาคักแท้
เขาแล้วเนาะ มันตัดซื้อตัดมันก็ได้เงินเงิน
อันนั้น อาจารย์มักคือว่าเขาคักแต่ คือเขาแต่เลขปูผู้เดียวแท้ ปูได้สูตรใหม่มาบ่
โอ้ยอ่ะสูตรปักแล้วสูตร กูใส่ออกมา ให้เรา เลือกที่ตัวมาใส่
งวดมื้อหนึงเด้อปูเด้อคือว่าเขาคักแต่มื้อหนึงหั่น
ดูว่ากันน่ะ เอาแล้ว
คือว่าได้กันทั่วหน้าทั่วตาแท้
สิบหกบ่
ครับสิบหกครับ
หกกคอนบ่
ครับ
หกสี่ มันออกห้า
งวดมื้อหนึงนี่เขาอันนั้นมันปูเขาสองเก้าเต็มๆเลยเห็นบ่
อืมห้าหนึ่งเจ็ดมันบ่
สูตรคำนวณปู่
อืม หก
เรียกคำนวณแล้วเรียกคำนวณแล้วเพิ่นเขามื้อหนึงหั่น
เจ็ดสามหนึ่ง แปดสี่สาม เก้าห้าห้า ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า สอง แปด หนึ่ง นี่เห็นว่า
อืมครับ
อืม <coughs> สามเก้าสาม ตัวนี้ก็นั่นอยู่มันจะเป็นเลขกัน สี่ศูนย์ห้า อีกตัวหนึ่ง นี่ <coughs> มาดิ รุ่มเลขติดมัน มันมีหนึ่ง สอง ห้าหก
อืม อันนี้ตัวโค้งสางเนาะปูเนาะ
เนี่ยตัว
ตัวโค้งสางมัน
มันจะมาส้นกับซุ่มนี้
ครับ
ขันส้นหนึ่งก็มีสามหนึ่งสองก็มีสองเก้าสองแปดนี่หมดละ สี่ทิศที่บัตร สี่ทิศนี่ก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเห็นบ่ มาส้นกัน
อืม
นั่น
อืม
ตัวใดเนี่ยส้น
ปูให้จับปูให้ปู
สองส้นหนึ่งส้นสองส้นห้าส้นหกวันนี่
ครับ
ส้นสองก็มี ตัวนี้ก็สองแปดนั่นบ่ล่ะ สองแปด สองเก้า หนึ่งก็มีสามหนึ่ง
โอ้มึงนึงก็ออกสองเก้างวดนี่กี่ไม้บ่ปู
ง่วยมาบนเนาะ
มาบ่เหลือ
สามหนึ่ง ห้าห้า เห็นบ่
เป่าบ่เจ้าค่ะ
มันส้นมัน
อืมเป่า
อืม
ส้นเลขซุ่มนี้
มันส้นมันส้น
นี่เอามาส้นกันนะนะเตรียมนะ
อืม
หกเจ็ด นี่ ตัวนี้ไม่ชน แปดหนึ่ง ตัวนี้คือเจ็ดหนึ่งนี่ส้นอยู่นี่เนี่ยมันเป็นเลขตัวเก่าเอาวะต้นละนี่
รู้แล้ว
อืม
แล้วแต่ท่านผู้ชมมันมักนะครับ
อืมตัวนี้ก็เจ็ดหนึ่งนี่ เห็นเป็นตัวเก่าบ่เอาก็ได้ผ่านนี่
อืม
ตัวนี้ แปดหนึ่งเจ็ดนี่ ตัวนี้ศูนย์สี่ศูนย์ห้า มันสิมาลางสุ่ม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นี่มักตัวใด
อันซุ่มไหนเป็นลางปู
ก็ล่างบนได้เมื่อไรแต่ว่าปูมักคำว่านี่ปูมักล้างกันละกันสีนี่แต่ว่าตัวนี้
อืม อันตัวเด่นเนี่ยปูก็เด่นให้ศูนย์สี่ป่ะครับ
ตัวนี้ตำสังวาสเขามันเคยว่ากล่างนะ
ศูนย์สี่ดีครับ
อืมศูนย์สี่ศูนย์หารมาสี่นะ สองแปดหนึ่ง นี่แหละ สองแปดหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งนี่มันมาเห็นบ่ มาสองแปดหนึ่ง
อันนี้ตัวเด่นป่ะครับนี่
ตัดซื้อ
โอ้ครับ
เจ็ดสามหนึ่ง นี่แหละ
โอ้ให้
ตัวตัวมันส่วนเก่ากับซุ่มนี่นะ
บน
อืม
บนเนี่ยให้สองแปดหนึ่ง กับเจ็ดสามหนึ่ง
อ่า หกเจ็ดนี่ตัวนึงก็ก็เขาส่วนด้วยกันนี่ศูนย์หกเจ็ดนี่ก็ได้ หาหาหมื่นมันซื้อได้หมดเนี่ยแม่เลงไหม นี่นี่แม่
ตัวนี้ได้เป็นปูอันซุ่มนี่เด้
อ่ะ
จะก็อันปูให้เด่นตัวใดนี่
ว่าเพื่อนนั่น
เลขมัน
สองแปด
มันคือหลายคู่แต่สนอก
ซุ่มนี่ให้เป็นบนนี่ซุ่มนี่ ยิ่งบนรถ
โอ้ซุ่มเป็นบน
นะสองแปดสองเก้านี่นี่
โอ้ให้เป็นบนดีครับ
อืม
เออมาบน
โอ้บน
เออมาบน
เด่นเด่นสองแปดสองเก้า
สองแปดสองเก้านี่ให้บน
เออ
คือสิหาซื้อยากแท้น้อเจ้าค่ะ <chuckles>
อันมู่นี่ละนี่นี่ละ
อันนี้เรียนอันส้มนี่เป็นล่างป่ะครับนี่
สามตัว อันนี้อันนี้เน้นล่างนี่
เน้นล่างเลยครับ
นี่นี่นี่
อืม
อันนี้ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ เน้นล่างนี่ ว่าพื้นมันออกได้คู่ตัวเลขซุ่มมันผู้คาดออกมานี่นะ
แมนอยู่ครับ
อืม
แต่ว่า
นี่
มันจะสิออกตัวใด
โอ้ครับ
ขึ้นก็แม่นนั่น ตามมันนั่น
ขั้นแม่นนั่น มันก็มี สองแปดสองเก้านี่ตัวเด่นเนาะปูเนาะ
อ่า
สองแปดสองเก้านี่ให้ตัวเด่นเลยส่วนนี้เป็นตัวร่องนี่สามหนึ่งห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนี่เป็นตัวร่อง
เออกันมาล่างกัน
อ๋อครับ
มาล่างกับศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อันล่างนี่เจ็ดหนึ่งนี่ก็ตัวร่องเนาะครับเนาะ
เออตัวกันตัวนั่นเออชอบก็เพราะมันเป็นตัวเก่า
ตัวกันไว้เพราะว่ามันมาสอง มาสองรอบแล้ว
แต่วันมาอีกสองนั่นเก่าหมู่นั่นมันก็มานะนี่เห็นมันมาอยู่บ่นี่
มันจะมีมันจะมีมันมันจะมีมารอบสามอยู่ป่ะครับ
อ่าจักแล้วนี่นี่เห็นบ่ไม่ไปที่บอกมันได้เนาะ
<laughs> เออ แม่นอยู่ครับเขาหมุนอยู่เนาะครับ
อืม เออ
อืม
ก็มาตัวเก่ามันก็ยังมาติ
เออ
อันนี้ล่างนี่ปูให้ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะครับท่านผู้ชมศูนย์สี่ศูนย์ห้า เลขสามตัวบนนี่ก็ สองแปดหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเนาะครับเนาะ
ชอบตัวใดก็เอา
ครับมักตัวใดก็เอามักก็ตามบ่มักก็ผ่านเลยเนาะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทาง
อืมขามันเข้ากัน เข้ากันครับ
ครับ
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ของเอฟ ซีกะ
ตรงกับเลขในใจก็
เออเด็กในใจ
จวดรวดเนาะปูมันบ่
ตรวจเบิ่งซั่นแหละ
จวดเบิ่งตรงกับเลขในใจ
แต่ว่ามันก็
นี่แหละค่ะ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะ
มันก็มีอยู่แต่เที่ยวแม่
เลขปู่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
มันก็เข้าอยู่
ฝาก
อืม
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่างวดมื้อนึงคือว่าได้คักแต่ปูคือเข้าคัก
ได้
มัก
แต่
กูบ่ใครซื้อดวงบ่นะอันนั้น
ก็ ตามเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ฝากเป็นแนวทาง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
ฝนตกบ่
โอ้ยลิ้นได้ซื้อปูอยู่บ้านผม
แม่หมูเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ว่าดีลงเมื่อเรียนบ้านมื้อนี้นี่ขันแล้วบ่นั่นเราเอารถออกมา
มีแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ลำดับรวยๆเฮงๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ
เลขสองแปดก็มาแต่ไสล่ะสูสูบยาดิ
โอ้ยผมก็สูบ ผมก็สูบคือกัน
มันมาแต่ไสคือมาต่ำมันสองแปดสามแปด ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัดซื้อได้สามแปดสี่แปดนี่ก็ได้
บ่ เออแม่นอยู่ครับ ตัดเล่นได้
มันเลขมันเลขเขามาแล้วนั่นรถเลขสุดของปู่ บ่ไก่มันจะไป ว่างั้นก็บอกผู้ใส่ก็สองเก้าสองศูนย์เก้าเด้อว่าซั่นก็หนึ่ง
อืม
เอ่อหนึ่งเก้าไอ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า
มันคืออันมันตรงกันกับอันปู
มันก็มาออกสิบเจ็ด
เฮือนปู
ฮะ
มันตรงกันกับปูเจ็ดสองเด้
มันเลขก็มา
แต่ว่าปูวัดให้บน
อืมก็มันก็จักสิบนสิล่างก็คูณเอาแล้วเนาะ
ปูให้บนแต่ว่าอันปูน่ะเพิ่น
อืม
ปูอันอันเจ็ดสองบัดให้อันให้ล่างนี่ครับนี่
คูณเอาเขาก็คูณบนล่างไปก็ได้เขามาตัวไหนก็บนล่างเอา
มันซับกันเลยกับปูอัน
ปูเจ็ดสองใส่อยู่นี่
นั่น ปูหมากนี่
โอ้สมัคร
ใช่ไหม เพิ่นให้บนบาดนี้แปดหนึ่งปูก็ให้บนอันนี้ปูก็ให้บนแปดหนึ่ง ปูอันเจ็ดสองบัดให้ก็ให้ให้ล่างนี่นี่เลขสองตัวนี่ปูให้ล่างนี่นี่
อืม
ของปูเป็นบนหมด
อืม
ซับกัน เลขตัวเดียวกันแต่ว่าหัน
แต่ว่าตามของปูแต่ว่ามันเคยออกล้างกันซุมาสิ
อืมครับ
หนึ่งสองสาม สี่ห้านี่ตัวหนึ่งตัวหกเจ็ดตัวหนึ่งตัวเลข
อืม ท่านผู้ชม
หกเจ็ดหกแปดนี่
ท่านใครท่านผู้ชมเรียกเอาละปู ขั้นตรงกับเลขในใจก็ เพิ่นก็สิเรียกเอาตัวขั้นตรงได้เลขในใจก็ได้
เออหากระเจ้ามัก
ครับ
มักตัวใด แต่ว่าเลขมานสี่
ครับ
นะอืมว่ามันมานสี่
ไปหาหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะปู่เนาะ
อืมคือลอตเตอรี่ไว้
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เออไปเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเบิ่ง ให้ท่านผู้ชม
งวดบางหนึ่งก็มาตัวนี้นี่
ว่าหมู่หนึ่งมา สิบเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
อันเอาหนึ่งเก้าเจ็ดกับสองศูนย์เก้าก็ขีดไว้ยันสี่เลยที่มาก็ขั้วเตียงไอ้ปูใส่ไว้เพิ่น
โอ้งวดมื้อหนึ่งอันเอ๊ะ
เพิ่นเขาบ่ขาย
อันงวดมื้อหนึ่งปู่ได้สอง
สองเก้า
สองศูนย์
สองเก้าทั้งสิบเจ็ดนั่นแหล้วเนาะ
สองเก้า ซึ่งสองเก้าซึ่งสิบเจ็ด
อืม
เขาบ่ขาย
เขาอันนี้เนาะเขาบ่ขายเนาะ
<laughs> บ่ขายหลักสิบเจ็ดนั่นน่ะ
อืม นี่ดิ เห็นว่าสันนี่
โอ้อันเก่าปู่เขียนไว้เห็นบ่ครับโอ้
เออเออนี่นี่เห็นว่านี่นี่
มีอันเก่าอยู่เดียวปู่ผมทาย
นี่นี่เห็นว่านี่
โอ้มีของเก่าโอ้ย
มา
สองศูนย์เก้า
เออ
เอ้า
ก็ขีดเขียนไว้
หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดตัวนี้มันโอ้เข้าหมดตัวนี้
เออ เออเขามาทั้งหมดทั้งล่างน่ะเนาะ
โอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ซื้อบ่ได้
ตัวนี้ก็สิบห้ามานี่
ก็สิได้แต่นี่เนาะปู่เนาะได้แต่สองเก้าเนาะ
อืม
สองเก้านี่ได้สองเก้านี่ได้
ขีดไว้อยู่หั่นเห็นบ่
ครับโอ้งวดมื้อหนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
มานี่ตัวนี้มันมาส่วนสองแต้มนี่ก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็ว่าเลขกันแม่นนั่นดิ
อืม ครับ
เออน้ำหนึ่งอันนั้นเขาก็มาตัวนี้ก็มาแม่น้ำหนึ่งมันก็
อัน เอาอันเอาปู่ตอนตอนเดือนสกาวมาทายปู่ให้ตัวนี้เลยบ่แม่นบ่
ให้คือกันเหมือนแล้วเนาะ
ครับตัวให้ให้ตัวสองศูนย์เก้านี่ครับอัน
อืม
หนึ่ง เก้าเจ็ดนี่
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดน่ะแต่ว่าเขาบ่ขายแม่
เออครับ
อืม
อืม
ก็ยังว่าเขาบ่ขาย
อันนี้งวดนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
แคปหน้าจอนะครับเนาะ
นี่เด้ปูอันนั้นให้เขาก็ได้ปูคัดออกมาเห็นบ่นี่
ครับ
นี่ ตัวนี้ปูมันมักสามหาหาหาพี่เห็นซุ่มลางซุ่มมัน
อืม
บางหัน
อืมท่านผู้ชมด้วยเรื่องแห้งนะครับเด้อ วันวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นี่
มันเข้าดิเลย
โชคมาสุผู้สุคนนะครับได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ